แม่ สงกรานต์ทีก็เอวเคสที วันนี้ ดำเนินเดินทางมาถึงเพลงสุดท้ายกันแล้ว นะครับผม อันนี้โหไล่หรือว่าโหเสียดายว่า เดี๋ยวมีเสียงว่าไล่อยู่ด้วย เอาเป็นว่าวันนี้นะครับผมก่อนจากกันไปนะฮะต้องบอกตรงว่าขอบคุณทุกคนนะครับผมที่มาร่วมสนุกกันในวันนี้ ขอบคุณที่เต้นขอบคุณที่กรี๊ดขึ้นมาดังๆตรงนี้นะครับผมก็ขอให้ทุกคนนะในวันปีใหม่นี้ขอทุกคนมีความสุขสมหวังในสิ่งที่หวัง ทุกอย่างที่ปรารถนานะครับผมขอให้คุณรวยๆกลับไปทำงานก็ขอให้เงินเดือนขึ้น นะครับผม อยากขึ้นหมื่นอยากขึ้นแสนก็ขอให้ขึ้นนะครับ อยากให้ทุกคนกรี๊ดรับพรสักหนึ่งทีครับผม ขอบคุณนะฮะ Future at Zpell ด้วยนะครับผมวันนี้ที่จัดงานดีๆนะครับ เอาล่ะ สงกรานต์ปีนี้ผมเนี่ยวันนี้มีงานวันเดียวเลยปีนี้ มีงานที่นี่โชคดีมากๆนะครับผมพรหมลิขิตทำให้เราเจอกันในวันนี้เพราะฉะนั้นเพลงสุดท้าย อยากให้ทุกคนเต้นกันไปยาวๆนะครับผมข้างหลังที่ยังไม่ได้เต้นยังยืนนิ่งๆอยู่เพลงนี้เต้นด้วยกันได้ไหมขอเสียงหน่อยเร็ว ขอบคุณเสียงที่ดังแสบแก้วหูมากๆจากตรงนั้น นะครับผมเรียกว่าลั่นกันเลยทีเดียว เพลงสุดท้ายแล้วขอเสียงดังๆหน่อยแล้ว กรี๊ดดังเต้นแรงขอให้คุณมีความสุขและสมหวังขออีกหนึ่งทีแล้ว เพลงสุดท้ายสนุกด้วยกันต่อไป มีเวลาสัก2-3 นาทีไหม จะ เธอไม่ยุ่งอะไรขอฉันคุยด้วย2-3 คำมีเรื่องค้างใจมากมายอยู่เป็นร้อยคำยอมมาแล้วว่าเหลือแค่สั้นๆแต่ที่มันสำคัญจริงๆการุณา แล้วจะกลัวจะหลงก็ตามใจ ถ้าจะมีเวลา ขอให้รบกวนได้ ช่วยฟังความในใจ สักนิดหนึ่งรักกัน หลับตาลงไปเห็นแต่ปัญหาเธอที่ฉันขึ้นมาแต่ฉันก็คิดถึงฉันอยู่เป็นประจำใจมันก็ลักออกไปหาเธออยู่ทุกเช้าตามไม่รู้จะทำยัง อยากมีเธออยู่เคียงข้างกายเธอเป็นคนรักคนสุดท้ายตลอดชีวิตไม่มีเพียงแค่แต่เธอผู้เดียวที่ใจฉันก็เข้าใจแต่รักไม่มีผู้ใดในใจจริงๆโอกาสตรงนี้บอกกันซะเลย เธอคิดยังไง คิดยังไง สายโย สายโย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 เฮ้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  เจ็บมานานมากจนล้นใจอย่างนี้ก็เพราะคิดว่าเธอมีแฟนอยู่แล้วมันยังไม่กล้า แต่ตอนนั้นเกินห้ามใจให้รักมากกว่า ห้ามต่อไปเดียวกลายเป็นบ้าอย่าเพิ่งหา ว่าฉันมากมาย การุณา ฟังฉันให้จบจบจบแล้วจะกลัวจะลงก็ตามใจ ถ้าเธอมีเวลาขอให้รบกวนได้ ช่วยฟังความในใจ สักนิดนึงพร้อมกันว่าหลับตาไป ไม่รู้จะทำยังไง อยากมีเธออยู่เคียงข้างกายเธอเป็นคนรักคนสุดท้ายตลอดชีวิตไม่มีเพียงแค่แต่เธอผู้เดียวที่ใจฉันก็เข้าใจแต่รักไม่มีผู้ใดในใจจริงโอกาสตรงนี้บอกกันซะเลย เธอคิดยังไงกับฉัน เอาละครับผม หมดแล้วเวลาแห่งความสุขของผม ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาร้องเพลงด้วยกันขอบคุณนะครับที่มาเต้นด้วยกัน ขอบคุณมากครับสำหรับทิชชู่นะฮะ เอาล่ะหมดเวลาของผมแล้วนี่เดี๋ยวอยู่กันต่อไหมฮะ อยู่ดูใครเขานี้ ไม่รู้แต่หนูจะอยู่ก่อน นะ มีความสุขเนาะนี้ ทุกคนมีความสุขผมก็มีความสุขฮะ เอาล่ะ เดี๋ยวให้พี่เขาขึ้นมานะครับผมดำเนินการต่อเลยนะครับ เกี่ยวกับโชว์ต่อไป เชิญครับพี่ครับ
ขอเสียงให้ตั้มวราวุธครับ เวลาความสุขยังไม่หมดครับยังไม่หมดเรายังไม่ให้ลงเวทีครับขอกักขังไว้ชั่วคราวนะฮะเพราะเราจะต้องสัมภาษณ์กันเล็กน้อยนะฮะ
ได้ครับ
เป็นไงบ้างวันนี้สนุกไหมครับเพราะว่าคนหลายคนเนี่ยรอมาตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วฮะ
โอ้ยขอบคุณมากๆนะที่รอกันยาวๆนะครับวันนี้สนุกมาก
ครับ ครับ
โอ้ยพี่สูงเนาะ
ย่อก็ได้
โอ้เมื่อกี้ผมสายย่อซะหมดเลย
ครับ โอ้มันมาก
ครับผมก็นี้ดีใจมีความสุขมากๆนะฮะที่ทุกคนมีความสุขวันนี้จริงๆแล้วหน้าที่ของเรามันคือสร้างความสนุกสนานวันนี้ทุกคนมีความสนุกสนานก็ถือว่าเราประสบความสำเร็จ
ครับ ครับ นี
ถือว่าเรามีความสุขมากๆขอบคุณทุกคนครับผม
่ โอ้น่ารักมากเลยนะครับเมื่อกี้นี่ใครโดนปืนของตั้มยิงบ้าง โอเคครับขอคนที่โดนยิงไปแจ้งความที่สอนอ
เดี๋ยว
เราเล่นยังไม่ใช่เหรอ
ปืนฉีดน้ำ
อ๋อโทษ ครับโทษครับแหมขอบคุณที่ช่วยแก้ให้นะฮะ
ครับ
แต่ก่อนอื่นนะครับผมหลายคนนี่ก็ติดตามมาตลอดนะฮะอยากให้พี่ตั้มนะครับฝากผลงานให้กับทุกคนด้วยนะฮะ
ครับผมก็ก่อนอื่นก็ฝากเลยนะครับผมสำหรับรายการที่มีอยู่ตอนนี้นะฮะซึ่งถ้าตอนนี้เข้าไปดูเนี่ยดูได้ใน
ครับ
YouTube ก่อน
ครับ
ตอนนี้รายการ4โพธิ์ดำซุปเปอร์โชว์ของผมนะฮะก็เขาเรียกว่าพักปิดเทอม
ครับ
คือพักช่วงนะครับผมหลบให้น้องๆเดอะสตาร์12นะครับผมใครได้ดูเดอะสตาร์12บ้างครับ
โอ้
เสียงดังใช้ได้ใครได้ดูเดอะสตาร์9ขอเสียงหน่อยครับ
มีอะไรแอบแฝงเล็กน้อย
นอกจากเต้นดีสนุกแล้วรสนิยมยังดีกันอีกด้วยนะครับผม
ยอดมากมีอะไรแอบแฝงนะฮะอย่างนี้เนี่ย
ครับผมก็นั่นแหละฮะก็เดี๋ยวจะกลับมาอีก2เดือนเจอกันได้4โพธิ์ดำซุปเปอร์โชว์นะครับผมส่วนอีกรายการหนึ่งเดอะสตาร์12ผมก็ทำพิธีกรอยู่
ครับ ครับ ครับผม
นะครับผมใครยังไม่มีหมายเลขที่เชียร์ในใจเปิดมาดูเชียร์พิธีกรได้นะครับ
เอาขอเสียงคนที่ดูหน่อย
เปิดเลยครับผมช่องวัน 31 นะฮะ 2 ทุ่มตรงนะฮะทุกเสาร์อาทิตย์ส่วน4โพธิ์ดำซุปเปอร์โชว์ก็จะมีเฉพาะวันอาทิตย์เท่านั้น
ครับผม ครับ ครับผม
และอย่างวันนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณนะฮะฟิวเจอร์ at Zpell
ครับผม
นะครับผมที่ให้ผมมาวันนี้นะฮะขอบคุณงานดีๆขอบคุณสงกรานต์ปีนี้นะฮะแม้จะปีนี้แม้จะบางอย่างอาจจะไม่อำนวยจะต้องประหยัดน้ำนะฮะจะต้องเล่นกันแบบพอสมควรแต่ยังไงเราก็มีความสุขกันได้พอสังเกต
ครับ ครับ ครับ
นะครับผมขอทุกคนมีความสุขมากๆครับ
ครับผมแต่สุดท้ายนะครับตามธรรมเนียมนะครับใครก็ตามที่ขึ้นมาบนนี้ต้องอวยพรครับต้องบอกว่าทุกคนโชคดีมากๆที่พี่ตั้มจะอวยพรให้ทุกคนตรงนี้เลย
ครับผม
อวยพรวันปีใหม่ไทยด้วยครับ
ครับผมก็ขออนุญาตอวยพรรอบที่4นะฮะ
<laughs> เอาจริงจังเลยรอบนี้
ยาวๆนะขอทุกคนมีความสุขขอทุกคนนะฮะเปิดทำงานมาขอให้เจ้านายรักขอให้เจ้านายขึ้นเงินเดือนให้นะครับผมใครที่
<laughs> ด้วย ครับ
ปีนี้ปีชงนะครับผมก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหาแก้ชงกันขอให้ทุกคนพ้นชงพ้นโรคพ้นภัยทุกอย่างนะครับขอให้ปีใหม่ปีนี้เป็นปีที่ดีของทุกคนครับผมขอบคุณครับ
ขอเสียงให้กับตั้มวราวุธครับขอบคุณมากนะครั
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ สุดยอดจริงๆเลยนะฮะนี่วันนี้ได้ฉีดน้ำก็สมใจแต่ว่าอย่าเพิ่งไปนะครับยังไม่หมดแค่นี้เพราะว่าเวลาความสูงของเรายังมีอีก1ชั่วโมงเต็มใครพร้อมจะมันต่อขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อย ให้ใคร ให้งานหรือว่าให้พี่ตั้ม <laughs> เอาละครับผมได้ยินเสียงแล้วนะครับ ต่อไปนะฮะเราก็จะมาต่อด้วยวงบูชเชอร์ครับ วงนี้